เฮ้ย เฮ้ย เลข เอากล้องมาเอากล้องมาใกล้ๆเอากล้องมาเห็นบ่นี่ เอาเข้าไปใกล้ๆเลย โทรหาเจแมวแล้วบาทนี่โทรหาเจแมวใส่ว่าโทรศัพท์อยู่ใส่วะโทรศัพท์อยู่ใส่วะสวัสดีครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับกับเพจออกนอกบ้านมื้อนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องทางบ้านครับมื้อนี้ผมเอาโชคเอาลาภมาฝาก ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องไปพบพ้อกับการขอเลขแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า รับรองว่าข้อมูลที่ผมได้มานี่ตรงและเป็นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเว็บไซต์ต่างๆใน Google ที่ผมไป search และค้นหามาแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าขั้นตอนที่หนึ่งเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนอย่างแรก ธูป สองเทียนไข สาม แป้ง และที่ขาดไม่ได้ก็คือ <laughs> ไฟแช็ก ถ้าพร้อมแล้วที่จะไปเอาเลขเด็ดนะผม ตามผมมาเลย และนี่คือต้นกล้วยมหาโศกที่ผมได้มาจากวัดวัดหนึ่งมาครับ มาทำพิธีกรรมกันเลย ก่อนอื่น จุดเทียนแล้วเรากับปักเทียนลงไปขั้นตอนต่อไปจุดธูป กล่าวอาราธนารัตนตรัยและกล่าวคำขอหวยได้เลยครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถ่ายจะข้าวพี่น้องถ่ายองค์ลงก่อนถ่ายองค์ลงไปครับ ไปนอนถ่า อุ้ย เฮ้ย เลข เจ็ดศูนย์กับหนึ่งห้า เลขกล้องมาเอากล้องมาใกล้ๆเอากล้องมา เห็นบ่นี่ เอาเข้าไปใกล้ๆเลย เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่พี่น้อง มีนี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์หนึ่งห้า เต็มตีนเต็มตีนเต็มตีน โทรหาเจแมวแล้วบาทนี่โทรหาเจแมวใส่ว่าโทรศัพท์อยู่ใส่วะโทรศัพท์อยู่ใส่วะ ฮัลโหลเจ๊แมวบ่ ซื้อซื้อเลขนะซื้อเลขนะ เอา เจ็ดศูนย์ กับหนึ่งหาเด้อเจ๊เด้อ พันคูณพันพันคูณพันไปเลย โอเคได้กัน โอเค
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ฟังอีกครั้งนะคะ เจ็ด ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัว เจ็ด มกราคม พุทธศักราช
เอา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  เฮ็ดอีหยังต้นกล้วยกูนะ โอ้ยบักผีบ้าเอ้ย